สวัสดีครับ วันนี้ อยู่ที่บ้านนะครับ บรรยากาศหนาวๆเย็นๆ ผมกำลังจะ แกงผักนะครับ ตอนนี้ ต้มกระดูกไว้นะครับ ต้มกระดูกใส่ เกลือกับผงนัวไว้นะครับ ตอนนี้ นี้ที่เราจะแกงกันก็คือนะครับ ผักขี้วัวนะครับ หรือว่าผักตั้งโอ๋นะครับ ใช่ไหมครับ นี่นะครับ แล้วก็ให้ แฟน
ต้องมาถ่าย
กำลัง ใส่ผักอยู่นะครับ เดี๋ยวจะผัดผักกับ แกงผักตั้งโอ๋นะครับผม ครับน้ำเดือดได้ที่แล้วผมก็จะใส่ผักไปเลยนะครับผม ผมต้มมาประมาณ สิบห้านาทีแล้วนะครับ อากาศหนาวๆ แกงผักร้อนๆ ครับแล้วเราก็จะใส่กะปิเพื่อเพิ่มอรรถรสเพิ่มรสชาติอีกนิดนึงนะครับผม ครับแล้วก็พริกขั่วเราจะใส่ไปนิดนึงนะครับผม เพิ่มอรรถรสอีกเช่นกันครับ แล้วเราก็เริ่มซอยหมูที่จะใส่ ผัดผักกาดดอกของเรานะครับผม เตรียมกระเทียมกับเตรียมพริกด้วยนะครับ เริ่มจากการใส่พริกแห้งไปก่อนนะครับผม ตามด้วยกระเทียมนะครับผม
อันนี้ร้อน
ก็ตามด้วยพริกดิบอีกนะครับผม โอ้โห ดูน้ำมัน แล้วก็ตามด้วย เนื้อสัตว์ของเรานะครับผม ผัดไปผัดมาได้ที่นะครับ เราก็ใส่ผักเลยนะครับผม แกงผักเราก็ น่ากินมากเลยนะครับ ก็ปล่อยไว้นะครับ ระหว่างรอผัดผักของเรา ปรุงรส นิดหน่อยนะครับ เกลือชูรส แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับผม ซอสหอยใส่ไหม ซอสหอยสักนิดนึงครับ เริ่มจะได้พร้อมจะขึ้นโต๊ะแล้วนะครับผม เราไปเจอกันที่โต๊ะเลยนะครับผม มาแล้วครับวันนี้ ที่โต๊ะแล้วนะครับ มีส้มตำ มีผัดผักกาดดอกมีแกงผักตั้งโอ๋นะครับผม เอาขึ้นนิดนึง ลงสูงเลย ขึ้นอีกสูงสูง ครับเราจะมาชิมกันเลยนะครับ อืมสุดยอดเลยนะครับรสชาติเป็นเอกลักษณ์มากนะครับ อืมผมไม่ชอบมากนะครับ นี่ครับ อืม ผัดผักกาดดอกใส่ เนื้อสามชั้นนะครับผม อืม อืม เป็นมื้อเย็นที่ ชิลมากเลยครับวันนี้ ชิมส้มตำดูหน่อย อืม เปรี้ยวนิดนึง และนี่ก็คือ signature ของวันนี้นะครับผม ผักตั้งโอ๋ผักขี้วัวนะครับทางบ้านผมเรียกจะเรียกว่าผักขี้วัว ครับผมงั้นผมขอกินต่อนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมสวัสดีครับ